สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Staresso SP 300 ครับผมพ่อมดกาแฟครับจากร้านเล่ากาแฟนะครับวันนี้เรามาแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับว่า เราจะดื่มกาแฟ Espresso หรือช็อต Espresso ที่เราสกัดจาก Staresso SP 300 เนี่ยยังไงให้อร่อยนะครับบางทีเป็นเคล็ดลับที่มันอยู่ใกล้ตัวจนเราลืมมองไปเลยว่า มันทำได้นะครับโอเคครับวันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการชง กาแฟด้วย Staresso SP 300 โดยการใช้กาแฟจาก พนอคีนะครับจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับซึ่งลักษณะของกาแฟก็คือเป็นการหมักกาแฟในเชิง anaerobic นะครับคล้ายๆกับ lactic fermentation นะครับกาแฟที่ได้จะมีความหอมคล้ายๆกับลิ้นจี่คล้ายๆกับผลไม้ที่มีสีแดงๆนะครับซึ่งมีความหอมมากวันนี้เราใช้กาแฟนะครับอยู่ที่ 19 กรัมนะครับแล้วก็ผมบดด้วยเครื่องบดของผมที่เบอร์ 1.5 นะครับก็ละเอียดตามมาตรฐานของเรานะครับเราเทลงไปในกรวยกรอกนะครับแล้วก็ แทมเบาๆนะครับเพราะว่ากาแฟตัวนี้เป็นกาแฟ specialty นะครับเป็นกาแฟพิเศษนะครับแล้วมีความหอมมากเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วกาแฟที่ชงด้วย Staresso SP 300เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นกาแฟคั่วเข้มมากนะครับสามารถใช้กาแฟคั่วอ่อนก็ได้ครับแต่เป็นกาแฟพิเศษแล้วก็ต้องมีเทคนิคในการชงนะครับโอเคผม tamp ได้ที่แล้วนะครับผมก็ดึงกรวยออกนะครับกรวยที่เรา DIY จากกระป๋องเต้าหวยนมสดเนี่ยครับเอากรวยออกนะครับ ใส่ลงไปในเครื่องนะครับวันนี้น้ำที่เราเลือกใช้น้ำอยู่ที่ 90 องศาเซลเซียสนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามากดพร้อมๆกันนะครับเติมน้ำเข้าไป 120 ml นะครับ โอเค นะครับ ตัวนี้ผม warm ตัวเครื่องมาแล้วนะครับ warm 3 ครั้งจนได้อุณหภูมิที่นิ่งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคในการชงกาแฟให้อร่อยนอกเหนือจากเรามี DIY กรวยกรองแล้วกรวยกรอกกาแฟแล้วเนี่ยเราจะต้อง warm ตัวหม้อนี้สัก 3 ครั้งให้อุณหภูมิมันนิ่งนะครับแล้วก็เลือกใช้กาแฟที่พิเศษนะครับแล้วก็ สกัดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าจะชิมกาแฟ Espresso จาก Staresso SP 300 ให้อร่อยเราต้องทำยังไงนะครับดูนะครับ ครีม่าสวยมากครับตอนนี้กลิ่นหอมฟุ้งเลยนะฮะใช้กาแฟพนอคีครับจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ผมเอาช็อตออกมาประมาณ 40 ml นะครับ โอเคครับ ครีมม่าสวยมากเห็นไหมฮะเห็นแยกชั้นเลยนะครับ คราวนี้การดื่มกาแฟ Espresso โดยปกติของพวกเราเนี่ยพอได้แบบนี้ปั๊บเนี่ยเราก็จะ หลงไหลอยู่กับ crema ที่เกิดขึ้นแล้วเรากระดกทีเดียว ผมมองว่าการกระดกทีเดียวแบบนั้นเนี่ยมันทำให้น้ำมันของกาแฟที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันเคลือบลิ้นและการสัมผัสในช่องปากของเราทำให้โอกาสที่ได้รับรสความอร่อยมันมีน้อยลงเพราะฉะนั้นเทคนิคง่ายนิดเดียวในการกินกาแฟ Espresso ให้อร่อยถ้าเกิดเรามองกลับไปที่อิตาลีเนี่ยเวลาเขาเสิร์ฟกาแฟ Espresso นะฮะด้วยแก้วเล็กๆแบบนี้ครับ เขาจะต้องมีอะไรครับช้อนครับสำคัญมาก บางคนบอกเฮ้ยช้อนเอาไว้ทำอะไรไว้ตักน้ำตาลไม่ใช่ ช้อนนี้เอาไว้สำหรับการ คนกาแฟครับพอได้ที่นะท่านคนเลยครับ ให้กาแฟมันเข้ากันนะครับ เพราะว่าเวลาเราสกัดด้วยสตาร์เรโซ่เนี่ยฮะลำดับการออกของกาแฟเนี่ยมันจะช่วงแรกมันจะเป็นน้ำก่อนนะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็น body หลังจากนั้นก็เป็นส่วนที่เป็นน้ำมันลอยอยู่บนสุดคนให้เข้ากันนะครับ แค่นี้ท่านก็จะได้กาแฟที่พร้อมดื่มแล้วก็มีความอร่อยแบบที่เราเรียกว่าอูมามิเลยครับ